กายนะนี่
ทำลายร่างกาย
เดี๋ยวไปเดิน กอดกับคน
ว้า
จะได้กินบ่นี้แม่ดา
ทำลายจิตใจพี่เนาะ
พัดเองไม่ได้ฝาหม้อ
ตั้งให้แล้วนี่
หืม
มา
ง่าย
เอาฝาหม้อมาพัด
เดี๋ยวมันร้อนแล้วมันร้อนแล้ว
มันร้อนแล้ว
มันร้อนอยู่เออมันร้อนอยู่
จับเป็นไฟเบอร์เนาะ
ได้การอยู่ มันฮ้อนอยู่
ตอนนี้แม่ดาก็กำลัง
แต่มันเพิ่งฮ้อน
ย่างหมูนะคะเพื่อให้ช่างไปช่างลงก่อน หมูแล้วไม่สุก
เดี๋ยวก็สุกมันสุกไว้ไม่ได้หั่นหนาด้วย
เดี๋ยวก็สุก เออเดี๋ยวก็สุก
แป๊บเดียวก็สุก
ป้าไฟเบอร์นะ มีแต่คนย่างกายพี่เนาะ
ไฟ
บางๆอยู่
พูดแล้วเนาะ
นะวันนี้พี่เสือก็มี8 คลิปหรือ 7 คลิปนี่
เอากระเบื้องกล้องอันนี้เอ๊ะหันกล้องเอา
โอ้
แหละนะประมาณนี้จำ
ย
นี่
ไม่ได้เนาะนะครับผมนะ
หันกล้องอายุ
เอ้า
ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมนะถ้าคลิปไหนไม่เด้งไปหาท่านนะก็ชมมาย้อนหลังเด้อนะ
จังสีละมันบ่หมดนี่บ่หมด บ่วิดมือข่อยดอกนี่
นะ
นั่น
ไม่น่า
โอ้คนเบิ่งกัน900กว่าคน
ป้าที่ตัวเขามาเบิ่งหลายๆเด้อครับ
โอ้ยตาลาย95คน
โอ้ย
อย่าพันเข้าไปนะ ครับ
เว้าน้ำมัน ตาลายนี่ อันนี้แหละครับ ไปใส่แล้วนี่
จำหายไปไหนมาตั้งนานใช่ปะ
อืม
โอ้ยจะเป็นมันอัน
<laughs>
ได้เติมทีเนาะ
ไปอ่านคอมเมนต์เนาะ
โอ้ไม่ได้ไปหายไปไหนมาหรอกครับผมอยู่ข้างๆแต่ว่าหลบหลังกล้องไปหน่อย
ไอ้ตอแหล
นะคุณแก้วมานะ
แม่นี่บ่บาดนี้
แม่
น้องเสือเสียงหล่อไม่สบายครับผมเสียงเริ่มแหบนะฮะ
โอ้ย มันยังผมกับที่ยอมรับไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
มันเพิ่งสุกเนาะ
ความสูงเนาะ
นะคุณทีเทียนลายน้องเสืออยู่นี่ดีนะดูแลส
เอาบ่ยากบ่ยาก
นี่ทุกคนมันเพิ่งสุกเอง
วดีขอบคุณนะครับผมนะ
มาอยู่นี่ยังเนี่ยหันกล้องน้องมาทันเลยเนี่ย
คุณนงรักคุณสมหมายนะฮะ
โอ้ย
คุณพี่มายุรานะครับผม
โอ้ยอย่าเฮ็ดนะเพิ่นสิลายตานะ
คุณเบญอาภานะฮะ
เอา ย่างนิ่งๆยังไงเนาะ เอามาลงอย่างใหม่เอาลงอย่าง
ไว้เผื่อมันตกใส่หัวคนเด้ซั่น
โอ้ยบ้านมันจะตกโอ้ยเอาเอ้ยเจ้าดอกนี้หรอก
นะขอบคุณคุณวาลิศนะฮะคุณเบญญาภานะฮะ ยามวันนี้เริ่มสวยแล้วนะผมคุณ
โอ้ยหูจักว่ามันมืดก็หันไฟไปทางพุ่นแม่เป็นหยัง
ถ้าเทปูนด้วยก็จะเทครับผมนะ เทครับผมนะอาจจะเทหลังจากที่มุงหลังคาเสร็จแล้วเนาะนะครับผม
เอานี่ หันไปเฮ็ดหยังมืดเวียกไปทางพุ่นนั่น
นะถ้าเรามุงหลังคาเสร็จก็จะได้เทพื้นแน่นอนนะฮะ
สายไฟยัง
คุณแก้วมาเชียงใหม่น้ำท่วมนะฮะอ้าวเหรอฮะ จากเชียงรายท่วมตอนนี้ก็มาเชียงใหม่ต่อรับคิว
สายไฟ
สายไฟ
นะขอบคุณคุณคนโคราชานะครับผมนะ
แต่ว่า สร้างโลกก่อนก็เลยบ่ได้เฮ็ดได้กิน
ถอดปลั๊กไฟนะ
ป๊าดบันไดสิได้กินนี่
ถอดปลั๊กไฟไหนแล้ว
ไปทอดเอาโลด
เออทั่วโลดก็ไปดังมันเหมือน
เออ ไม่ได้กินละ
มันจะสุกแล้ว
คอยว่า
มันสุกอยู่อันนี้นะ
เอาแฟนน่ะมาพัก
โอ้ยตามเพื่อนไปกินบนไฟ
เอาแฟนมาพัก
มันสุกอยู่อันนี้นะแต่ว่าอันชุ่มที่เหลือเนี่ยไปทอดเอาเนาะ
มาโขก
เอาโลดเนี่ยใดซะ ค่อยจำศีลภาวนาดอก
ว่าแบบน้ำตกนี่บอก
ครับสวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านเข้ามาเข้ามา เข้ามาขายมดขายเจ๊งขายง่ายขายได้เด้อ
ตกลงจะได้ย้ายอีกรอบไหมเตาอ่ะนะ
มาเด้อมาเด้ อขายมดขายเจ๊งขายได้เด้อ
ย้ายอีกรอบไหมเตาอ่ะ
ฮะ
ย้ายอีกรอบไหมเตาอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เสือให้เสือย่างอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยจะเอาไปทอดที่ครัว
เอาไปให้เจ้าตะวันบอก
จะทอดเอาแล้วเหรอที่เหลือ
มันก็วางอยู่
เออ ที่เหลือนี่ไปทอดเอาแล้วเพราะว่ามัน ไม่ได้มันย่างแค่รอบเดียวมันก็เหลือ ที่เหลือนี่จะไปทอด
ไอ้ยกหนีจับมาอยู่
โค้งเข้ามา
ย่างเอานั้นลงแล้วก็เอานี้ขึ้นก็พอ
ทีนี้ก็มุ่ง
เรากินการภูเขาน้ำที่ดินเขา
จะเอาไปทอด
แล้ว
หรือว่าจะ
ป้าว่าหลัง
ไปทอดหมดเลยบ่
จะกิน
หรือว่าจะไปทอดหมดเลยบ่
เดี๋ยว มันจะสุกแล้วนะ
มันจะสุกแล้วแล้วก็เอานี่ออกแล้วก็เอาน้ำลงอีกรอบนึง
อันนี้
ไปที่เดียวนั่นทาง
หอมเลยนี่
ครับต้องขอโทษขออภัยนะครับโอ้บอกขอโทษนะครับขออภัยอย่างเดียวครับ
ไป
อืม
ว่าบ่แม่นหยัง ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เป็นอย่างกะดินด่วนนะครับกราบขอบคุณ
สำหรับไลฟ์นี้แม่ดาก็ไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะ
หยวนหยวน
ทุกท่าน
ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยเด้อนะคะ
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเอียงก็ได้ครับกดกระดิ่งที่ดีด้วยครับ
ไป เราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันต่อนะคะ 1 ชั่วโมงแล้วขอลง